โอ้
ก็ถ้าเราจะรับลมสูดอากาศเต็มที่ก็คือเปิดตรงนี้ปั๊บซันรูฟเนี่ย
โอ้โหไอร้อน
แถม
วันนี้เราจะไปลองรถที่ไหนกันพี่ปิ๊ก
ก็ว่าจะไปลองแถวประจวบนะ ตรงนั้นเส้นทางยาวๆไปลองความเร็วได้ แล้วก็ไปลองช่วงล่างเนี่ยแถวเพชรบุรี
โห
ตรงนั้นโค้งเยอะ
ไกลเหมือนกันเนาะ เติมน้ำมันมาพอไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เช็คก่อนนะ595 กิโลก็พอได้อยู่นะ
โห นี่สามารถเช็คระยะทางจากน้ำมันที่เหลือในรีโมทได้เลยเหรอ
เหลือ ของเขาดีอ่ะ ก็บอกข้อมูลตรงนี้ได้ แต่เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งขอลองก่อน
ล้ำมาก เยอะเนาะ
รีโมทนี่เขาทำได้หลายอย่างเลยแหละ
ไม่หมายถึงพี่ปิ๊กอะเยอะ ล้อเล่น ลองอะไรนะ
เดี๋ยวก็รู้ แต่ตอนนี้เราไปดูรถกันก่อนดีกว่า
โอเค ดูภายนอกรวมๆของรถคันนี้นะ ก็ถือว่า BMW X3 เนี่ย เป็น SUV หรือว่า SAV ที่ BMW เขาเรียก ที่ขนาดพอเหมาะมากๆเลย และที่สำคัญเนี่ย ดีไซน์ล้ำกว่ารุ่นเดิม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เรากดรีโมทนะ ตอนกลางคืนเนี่ย เปิดรถปุ๊บ จะมีเหมือนพรมปูเป็นทางให้เข้าเลย เสริมให้รถคันนี้ดูพิเศษขึ้น
แล้วก็ไฟท้ายของเขานะพี่ปิ๊ก รูปทรงก็ดูมีมิติมากขึ้น ส่วนประตูบานท้ายเนี่ย เปิดปิดด้วยไฟฟ้า เจ้าของเนี่ยสามารถถือกุญแจไว้กับตัว แล้วก็ใช้เท้าเนี่ยสอดเข้าไปด้านใต้
อ๋อ
มันก็จะเปิดอัตโนมัติขึ้นมา ที่สำคัญเนี่ยที่จุข้างหลังเนี่ยกว้างขวาง เก็บของได้เยอะมาก เอ๊ะพี่ปิ๊ก ทำไมมันถึงเย็นนะ ยังไม่ได้เปิดแอร์เลยอะ
อ้าว ก็เมื่อกี้ไง รถคันนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ที่สามารถเปิดระบายความร้อนเนี่ยออกก่อนที่เราจะเข้ามาในห้องโดยสารไง
เจ๋งเนาะ
นี่ไม่ใช่แค่เข้ามาแล้วเย็นอย่างเดียวนะ นั่งสบายด้วย เบาะเขาเนี่ยอบกระชับ แล้วก็นี่ปรับแผ่นหลังได้อีก บีบตรงข้างหลังเนี่ยให้นิ่งเลย เวลาปุ๊กซิ่งเนี่ยไม่ขยับไปไหนเลยแหละ แล้วที่ชอบเลยเนี่ย จอของเขาสามารถ gesture control ปึ๊บ ปรับ volume
แน
ได้แบบใน่ซีรีส์ 7 เลย นี่สะดวกสบาย
อันนี้พี่ปิ๊กต้องชอบแน่ๆ Paddle Shift มีให้ด้วย ถ้าเกิดว่า Display Key นะ แบตหมด เราก็สามารถที่จะ charger ไว้ตรงนี้ได้เลย
อ๋อ
เป็น Wireless Charging
โอเค นี่มาบรรยากาศทะเลอย่างนี้เนี่ยเหมาะเลย รถคันนี้เนี่ยมีกระจกข้างบนเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลย รับแสงได้เต็มที่ ก็ถ้าเราจะรับลมสูดอากาศเต็มที่ก็คือเปิดตรงนี้ปั๊บซันรูฟเนี่ย เราก็ได้สูดอากาศทะเลอย่างสบาย
โอ้โหไอร้อน โอ้โห
แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะร้อนเนี่ยเราก็ปิดได้เขามีนี่ปึ๊บเป็นม่านบังแดดสีดำอันนี้กันความร้อนได้ดีเลย หายห่วงหายห่วง
ปุ๊กว่าภายนอกภายในของเขาเนี่ยก็ผ่านนะ แต่สมรรถนะเนี่ยเป็นสิ่งที่ปุ๊กอยากรู้ที่สุด ถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องไปพิสูจน์กันพี่ปิ๊ก
ก็ไปสิ
โอเค
รออะไรล่ะ
ช่วงต้นก็มาเหมือนกันนะพี่ปิ๊ก
รถคันนี้เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2 ลิตร Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุดเนี่ยที่ 190 แรงม้า เราทดสอบอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ของเขาเนี่ยเขาทำได้ในเวลา 9.3 วินาที เราทดสอบอัตราเร่งยืดหยุ่นเร่งแซง 60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาก็ใช้เวลา 5.5 วินาที แล้วก็ที่ความเร็วสูงขึ้น 80 ถึง 120 เขาก็ใช้เวลา 7.3 วินาที ถึงแม้ว่าเขาใช้เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะเนี่ยแต่ด้วยบุคลิกของเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ที่เน้นความประหยัดมากกว่าเนี่ยก็ทำให้เวลาของเขาในการเร่งแซงเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่น
แล้วก็ระบบการขับขี่ของรถคันนี้นะพี่ปิ๊กก็มีให้เลือก 3 แบบด้วยกัน ขอลอง Eco Pro ก่อน
พอเราปรับโหมด Eco Pro เนี่ยนะอุณหภูมิภายในห้องโดยสารน่ะจะถูกปรับให้สูงขึ้นแล้วก็ลดความแรงของแอร์ลงเพื่อลดโหลดของเครื่องยนต์
บุ๊กมีความรู้สึกว่าการตอบสนองคันเร่งอ่ะมันจะ delay นิดนึง
ใช่ก็คือทำให้การขับเนี่ยไม่กระโชกโฮกฮากรักษาให้ใช้พลังงานน้อยที่สุด
แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วร้อนมากขอเปิดปรับเป็น comfort
<laughs> ในโหมด comfort เนี่ยก็คือโหมดใช้งานปกติความรู้สึกของไวของพวงมาลัย คันเร่งแล้วก็การตอบสนองของเกียร์เนี่ยก็จะอยู่ในโหมด ปกติแต่ถ้าจะให้แรงขึ้นเนี่ยปุ๊กลองกดไปที่โหมดสปอร์ต ในโหมดนี้เนี่ยทั้งพวงมาลัยคันเร่งแล้วก็เกียร์เนี่ยจะตอบสนองเร็วขึ้น
พี่ปิ๊กถึงทางขรุขระแล้วว่ารถคันนี้มันจะลุยได้ไหมอะ
โอ้ยสบาย BMX 3เนี่ยเขามีระบบขับเคลื่อน4ล้ออยู่แล้ว ลุยได้เลย
โอเคงั้นลองดูเลยนะ
อือฮึ
ขณะที่เราผ่านทางขรุขระนะ รู้สึกว่าแบบมันนุ่มสบายมากๆ ไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเท่าไหร่เลย
ระบบของเขาเนี่ยทำงานค่อนข้างละเอียด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกถึงรอยต่อของถนนเลย
วางแก้วกาแฟไว้ตรงนี้รับรองว่าไม่กระเด็นแน่นอน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันนุ่มมากเลย ไม่รู้สึกหรอมันลอยอย่างนี้เลยอะและอัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไงบ้าง
โอ้อัตราสิ้นเปลืองเขาดีเกินคาดเลยนะปุ๊ก
เหรอ
เราทดสอบอัตราสิ้นเปลืองที่ความเร็วคงที่เนี่ย100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะเขาทำได้ 21.5 กิโลลิตร ถือว่าเป็นตัวเลขเทียบเท่ากับพวกกลุ่มอีโคคาร์เลยนะ
อ๋อ
แต่ว่าของเขาเป็นกลุ่มรถประหยัด ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงได้นี่ปุ๊กข้างหน้ามีโค้งเนี่ยลองดูหน่อยไหม
โอเค
พี่ปิ๊กอยากรู้ว่าจะหนึบเหมือนอย่างที่เคยได้ยินมาไหม
ได้เลยเดี๋ยวน้องจัดให้ ต้องบอกว่าการเข้าโค้งของ BMW เนี่ยนะก็ยังคงมาตรฐานสูงของเขาอยู่ คือว่าช่วงล่างเนี่ยหนึบมาก
ก็มีระบบ xDrive ของ BMW เนี่ยทำให้เวลาเข้าโค้งเนี่ยระบบการถ่ายทอดกำลังของเขาเนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แต่ความนุ่มของรถอย่างเดียวนะพี่ปิ๊กก็ยังเป็นเหตุผลไม่พอในการที่จะตัดสินใจเลือกซื้อรถนะมันจะต้องมีเรื่องเบรกด้วย
อ๋อ
ตอนนี้เราขับที่ความเร็วประมาณ 60 นะพี่ปิ๊ก ลองดูว่าเราจะหยุดได้เท่าไหร่ 1 2 3โอ้หนึบมาก คือแบบพอเบรกแล้วมันวุบอย่างนี้เลยอะ
ผลทดสอบเบรกของรถคันนี้ที่เราทำที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วก็เบรกจนหยุดสนิทเนี่ยเขาใช้ระยะหยุดเพียงแค่ 41 เมตรเท่านั้นเอง หรือเทียบเป็นแรง G เนี่ยเท่ากับ 0.96 G ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้หยุดได้มั่นใจ ถึงแม้ว่าจะเป็น SUV ก็ตาม
ดูจนมาถึงตอนนี้นะคะปุ๊กเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะมีคำตอบในใจแล้วแหละ ว่า BMW X3 คันนี้เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์คุณได้ทุกสถานการณ์หรือเปล่านะคะ
เราสองคนพี่น้องตอบโจทย์ทุกคำถามในใจของหลาย ๆ คนเกี่ยวกับ BMW X3 คันนี้แล้วนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ